สอนวิธีใช้ Line Open Chat ปี 2021 ละเอียดทุกขั้นตอนดูจบเป็นแอดมินได้ทันที สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามมาเรื่องของ Line Open Chat นะครับว่า ทำยังไงหาอยู่ตรงไหนหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวมาดูกันแต่ก่อนจะเริ่มต้นก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ท่านใดที่กดติดตามกด Subscribe ก็ขอให้ปีนี้รวยๆเฮงๆกันทั่วหน้านะครับ โอเค ทีนี้มาเริ่มต้นกันเลยละกันนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับเข้ามาที่ Line ปกติของเราเลยนะครับ ก็คือเข้ามาที่ หน้าหลักหรือหน้าโฮมหน้าบ้านเรานี่เอง พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีเกี่ยวกับพวกบริการ ทีนี้ประเด็นก็คือเพื่อนๆจะต้อง มาดูตรงนี้เลยนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้ามาเนี่ยมันจะมีคำว่าบริการ นะครับ ให้เรามาคลิก เพิ่มตรงนี้ได้ หรือนะครับ ให้เพื่อนๆมาปักหมุดเอาไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมผมปักหมุดตัวคลิปไว้ Line Open Chat ก็ปักได้เช่นกัน ก็คือให้มาตรงคำว่าเพิ่มเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปนะครับ กดเพิ่มเสร็จแล้วให้เราเลือกดูคำว่า Open Chat เห็นไหม มันจะมีคำว่า Open Chat เนี่ยนะครับเราก็กดบวกเลย นะครับ กดบวกปั๊บมันเกิด ถูกใจแล้ว เสร็จแล้วให้เรากดขึ้นไปบันทึกนะครับ บันทึก เห็นไหมครับมันก็จะมี Open Chat วิ่งขึ้นมาให้เรานะครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปหาแล้วว่ามันอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น มาหาที่เดียวเลยหน้า Home นะครับ โอเคไหมตามนี้เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปครับ Open Chat นะพอเราคลิกเข้ามาแล้วเขาก็จะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะไม่ต้องมาสนใจครับ ให้เรามาดูข้างล่างตรงนี้ อ่ะข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ขึ้นไหมนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป นะครับ เราจะสร้าง Open Chat เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ บางท่านอาจจะขายสินค้าออนไลน์ บางท่านอาจจะทำธุรกิจ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แล้วแต่ก่อนจะสร้างเนี่ยนะครับ ให้ไปดูแล้วก็ศึกษาจากทีมงานจาก ระบบจากบริษัทก่อนว่า ชื่อหรือแพลตฟอร์มนะครับ บางแพลตฟอร์มเนี่ยมันสร้างได้ แต่มันใช้งานยากนะครับ เพราะว่ามันจะมีคำต้องห้าม มันจะมีคำนู่นนี่นั่น อาจจะสร้างขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วอาจจะโดนลบไป หรือ อาจจะสร้างห้องขึ้นมาได้ แต่คุณไม่สามารถพิมพ์ได้ หรือไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อย่างเช่น ผมทำห้อง Youpik ขึ้นมา คำว่า Youpik เนี่ยนะครับ ใน Line นะครับ มันจะพิมพ์ไม่ได้ มันจะพิมพ์คำว่า Youpik ไม่ได้ มันจะโดนบล็อก โดนปิด โดนแจ้งว่าเป็นสแปมนู่นนี่นั่นนะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้น โอเคไหมอ่ะ ทีนี้ผมจะเริ่มสร้างแล้วนะครับ เขาก็บอกเลยว่าชื่อ Open Chat เนี่ยมีความยาวได้ไม่เกิน 50 คำเหมือนเช่นผมจะใช้เป็น ตลาดออนไลน์ ขายออนไลน์นะครับ 24 ชั่วโมง ขายออนไลน์ 24 ชั่วโมง อันนี้นะประมาณนี้นะครับคำอธิบาย ก็ขายออนไลน์นะครับขายออนไลน์ ทุกประเภทนี่นะครับประเภท ว่ากันไป นะครับหมวดหมู่เนี่ยเราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าควรจะเลือกนะครับเราควรจะเลือกอย่างเช่นถ้าเราขายสินค้าเนี่ย เราก็อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจและการเงินนะครับหรือว่าเห็นมันมีหมวดหมู่เยอะนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะสร้าง Open Chat ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อความบันเทิงหรือนู่นเนี่ยอะไรก็ว่ากันไป นะครับเสร็จแล้วเนี่ยสมมติถ้าเราไม่มีหัวข้อเราอาจจะเป็นอื่นๆก็ได้นะครับเราเพิ่มเป็นอื่นๆ สามารถให้กดค้นหาได้ไหมอันนี้ผมแนะนำว่าให้กดค้นหาได้ถามว่าแล้วชื่อตรงนี้เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับไม่ต้องกลัวเลยเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็รูปตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่ณตอนนี้ก็ได้หรือยังไม่ใส่ก็ได้นะครับหรือยังไม่ใส่ก็ได้ ปล่อยเว้นว่างไว้ ดูตัวอย่างของเขาสักนิดนี่นะครับเขาก็จะมีตัวอย่างขึ้นมาเพราะว่ารูปภาพเนี่ยบางทีพอเราใส่ไปเลยพอเราไปลบไปอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยอะไรนะครับเสร็จแล้วผมก็ปิดไปก่อนปิดก็คือตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับพอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็ให้เรามาตรงนี้กดตรงคำว่าถัดไป ไม่ใช่ถัดไปคำว่าต่อไปนะครับก็กดต่อไป เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะถามว่าเราจะใช้ ชื่ออะไรนะครับถ้าเราเป็นแอดมินเราก็ตั้งเป็นแอดมิน ก็ได้ครับ นะครับใส่รูปภาพก็กดแล้วก็เนี่ยตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือกใส่รูปภาพแล้วก็กดไป พอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกใส่รูปภาพแล้วก็ไปเอารูปภาพมาใส่ขอไม่เลือกละกันนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับ เสร็จแล้วชื่อเขาก็จะให้เราใส่ชื่อแล้วก็ใส่ชื่อลงไปให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กด เสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะครับก็ ให้เรากดตรงคำว่าเสร็จสิ้น ก็เสร็จสิ้นเห็นไหมครับ สมัครใช้ไม่ยากเห็นไหมสมัครใช้ไม่ยากนะครับทีนี้มาดูต่อนะครับว่าเราจะต้องการทำอะไร เราก็จะมาเริ่มวิธีการตั้งค่ากันนะครับก็คือให้มาที่ตรงขีดขีด3ขีดตรงนี้นะครับ เราก็กดจิ้มเข้าไป นะครับ ในนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลให้เราเยอะดูเยอะแยะมากมายเราสามารถที่จะเข้ามาปิดการแจ้งเตือนได้ตรงนี้นะครับเหมือนเวลามีคนเข้ามา เยอะๆเนี่ยแล้วคุยกันเยอะหรืออะไรเยอะเนี่ยนะครับเราปิดการแจ้งเตือนหนึ่งคือทำให้แบตเราไม่หมดเร็วแล้วก็ลดความรำคาญนะครับทีนี้ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการเป็นสมาชิกนะครับเนี่ย สมาชิกตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาทำอะไรนะครับเราสามารถที่จะเข้ามา หนึ่งก็คือถ้าเรามีสมาชิกวิ่งเข้ามานะครับเราสามารถลบได้อาจจะเป็นพวกบอทวิ่งเข้ามามาส่งข้อความอัตโนมัติหรืออะไรเงี้ยเราเข้ามาบล็อกและลบตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนลบอีกทีนึงในอีก Open Chat หนึ่งนะครับอันนี้ดูพื้นฐานไว้ก่อนเสร็จแล้วข้างบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อน นะครับเนี่ยเราสามารถกดเชิญเพื่อนได้หมดเลยจะเชิญในรูปแบบของ คัดลอกลิงก์เป็นการแชร์ลิงก์หรือว่าเชิญเพื่อนที่อยู่ใน Line หรือแชร์ QR code ออกไปก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแชร์แบบไหนนะครับ เป็นสาธารณะอยู่แล้วเนาะนะครับอ่ะผมขออนุญาตไม่เลือกแชร์นะ เพราะว่ามันไม่ยากอ่ะผมลองกดเนี่ย อ่ะเรากดดูได้คัดลอกลิงก์เนี่ย มันก็จะขึ้นมาคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปวางแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร เสร็จแล้วผมขออนุญาตกดปิดไป เสร็จแล้วข้างบนตรงนี้ก็กดออกคือเราออกจาก ต้องการออกจาก Open Chat หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ รูปภาพนะครับที่มีในการโพสต์กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นโน้ต เนี่ยนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าอีกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มีการโน้ตมีกิจกรรมมีลิงก์ส่วนใหญ่ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ที่สำคัญจริงๆ ตรงนี้มันจะมีเรื่องของบอทเดี๋ยวผมจะช่วงท้าย ผมจะสอน สร้างบอทด้วยใครอยู่ให้จบดูไม่จบไม่รู้นะครับ เพราะว่าข้อดีของLine Open Chat เนี่ยนะครับ ก็คือมันสามารถตั้งบอทได้ มันจะมีพวกที่เป็นแบบสแปมอะครับ ที่เป็นชอบ ใช้บอทยิงข้อความเข้ามาใน ระบบของเราหรือในห้องของเราหรือในกลุ่มเรา เราสามารถที่จะตั้งบอทเนี่ย แล้วพอยิงเข้ามาปุ๊บมันลบเลยอัตโนมัติก็ได้นะครับ ก็ได้ ไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็ไม่ต้องเปลืองเวลานะครับทีนี้มาดูต่อสิ่งสำคัญต่อมาก็คือตรงนี้เลยนะครับ การตั้งค่าอื่นๆ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง มีค่อนข้างจะเยอะนะครับ หนึ่งก็คือรูปหน้าปก รูปหน้าปกที่เราจะใช้ตรงนี้เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้นะครับ รูปหน้าปกเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็ เลือกเปลี่ยน สมมติว่าผมต้องการเปลี่ยนเป็นอะไรดีอ่ะ เป็นหน้าปกสี แบบไหนดีอ่ะ เนี่ยเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับทำให้ดูเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ไอ้ตรงรูปตรงนี้เนี่ยนะครับ เราต้องไปทำให้มันพอดีกับหน้าจอ ของมือถือเรา เราก็เอาไปทำในอันนี้นู่นนี่นั่นอะไรก็ได้อ่ะเสร็จแล้วผมก็กดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึก ตรงนี้ปั๊บนะครับ หน้า Open Chat เราเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เปลี่ยนสีแล้ว ทีนี้ตรงข้อความหรือตรงหมวดหมู่ตรงนี้เราก็เข้ามาแก้ไขได้ หรือว่าแก้ไขชื่อของเราตรงนี้ ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการแก้ไขโปรไฟล์ของตัวเราเองนะสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะแก้ไขโปรไฟล์ตัวเองไงก็ให้มากดตรงอื่นๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็เข้ามาแก้ไขโปรไฟล์จากตรงนี้เอาเลย นะครับ โอเคไหม นี่นะ แก้ไขโปรไฟล์จากตรงนี้ได้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ ระบบการแจ้งเตือนสมาชิก อันนี้ก็คือสำหรับแอดมินละกันนะครับแอดมินการตั้งค่าการค้นหาแล้วก็การตั้งค่านะครับ สมาชิกสูงสุดอ่ะสมมุติเขาบอกว่าได้ 5,000 ลองคลิกเข้าไปซิว่าจริงๆแล้วได้เท่าไหร่ มันได้เยอะนะครับ มันจะเริ่มต้นจาก 5 คนจนถึง 5,000 คน นะครับ จนถึง 5,000 คน บางคนบอกว่าอ่ะแล้วที่มันเกินหมื่นละเขาก็อาจจะต้องไปเสียค่าบริการหรือนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับเสร็จแล้วการตั้งค่าการเป็นส่วนตัวนะครับ ปึ๊บกดเข้าไป คือตรงนี้เนี่ยมันสามารถตั้งค่า ห้องของเราให้เป็นส่วนตัวได้บางคนอาจจะเป็นห้องเอาไว้สอนงานเอาไว้สอนงานเอาไว้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะครับเวลาจะเข้ามาในกลุ่มนี้คุณจะต้องมีรหัสคำเชิญคุณจะต้องมีรหัสจากแอดมินเพื่อขอเข้าไม่งั้นคุณจะเข้ามาไม่ได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ดีเพราะว่าอะไรป้องกันบอทครับ ถ้าเราแต่ว่ามันก็จะวุ่นวายคือแอดมินต้องมา คอยตรวจสอบ นะครับเพื่อขอเข้าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีต้องให้รหัสเพื่อเข้าหรือว่าต้องได้รับอนุญาตจากแอดมินอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราเปิดเป็นห้องสาธารณะก็เปิดไปเลยนะครับเปิดไปเลย โอเคเสร็จแล้วอ่ะดู สักนิดหนึ่งละกันการตั้งค่าเพื่อเข้าสู่ระบบเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีให้เราใส่พอเราคลิกปุ๊บมันก็จะให้เราใส่รหัส เสร็จแล้วก็ทุกคนต้องใส่รหัสแล้วก็เข้ามานะครับโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็กดออกไปกดย้อนออกไปปุ๊บนะ มาดูต่อในส่วนของการบริหารจัดการ สมาชิก นะครับก็คือตรงนี้มีอะไรบ้างแล้วก็กดเข้าไปนะครับการบริหารจัดการสมาชิกเนี่ยมันจะมีหลายอย่างคือสมาชิกที่เราบล็อกเอาไว้เนี่ยนะครับมันจะถูกมาเก็บเอาไว้นี้ก่อนเลยแล้วก็การโอนย้ายสิทธิ์ผู้ดูแลเราสามารถโอนย้ายสิทธิ์ผู้ดูแลเนี่ยให้กับคนอื่นได้แต่ประเด็นคือ ถ้าไม่จำเป็นอย่าโอนนะครับเพราะว่าถ้าคุณโอนสิทธิ์การเป็นแอดมินไปให้คนอื่นเขาแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่คืนสิทธิ์ให้คุณคุณก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาแก้ไขข้อมูลได้นะลองกดดูนะครับการโอนย้ายสิทธิ์ปึ๊บ เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะถามเลยว่าคุณจะโอนย้ายสิทธิ์การเป็นผู้ดูแลเนี่ยให้ใคร การโอนย้ายสิทธิ์ผู้ดูแลนี่คือโอน Open Chat อันนี้เนี่ยนะครับให้เขาไป แล้วคุณเองก็จะถูกถีบออกมา <laughs> เป็นแค่คนใช้งานทั่วไปเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญระวังนะครับ ระวัง นะครับอ่ะทีนี้มาดูต่อในส่วนของให้สิทธิ์ผู้ดูแลร่วมนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่เลย นะครับคือตรงนี้พอเราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีให้เราเพิ่มว่าเราจะให้ใครเป็นผู้ดูแลร่วมบ้าง1 2 3 4อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเลือกได้นะครับเราก็จะเลือกได้แล้วก็ข้างบนตรงนี้ผู้ดูแลร่วม ก็เหมือนกันคือเราต้องมาเพิ่มเพื่อนเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มสักคนแล้วกันนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับแป๊บนึง นะครับมาดูกันต่อแล้วกันทีนี้เราก็จะมาตั้งค่าแล้วนะครับทีนี้เรามาดูการตั้งค่าก็คือ ดูอันบนเลยนะครับผู้ดูแลร่วมคืออะไรนะครับผู้ดูแลร่วมนะครับยังไม่มีนะครับการให้สิทธิ์ผู้ดูแลร่วมนะครับกดเข้าไปนะครับอันนี้เนี่ยการให้สิทธิ์ผู้ดูแลร่วมเนี่ยคือเราต้องการเพิ่มเขาเข้าไปก่อนนะครับกดเพิ่มเข้าไปเลยนะครับกดเพิ่มเข้าไป นะครับเขาก็จะไปเป็นผู้ดูแลร่วมแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาเองนะครับก็ต้องเข้าไปกดรับนะครับการเป็น ผู้ดูแลร่วมนะครับ ต้องเข้าไปกดรับด้วยนะครับ พอเขากดรับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสิทธิ์เป็นผู้ดูแลร่วมกับเรา โอเคไหมนะครับ แล้วเราก็ลองกดค้นหาดูนะครับการให้สิทธิ์เมื่อกี้นี้ใช้ชื่อว่า ดูซิว่ามีไหมนะครับกดเพิ่ม ค้นหาไม่เจอก็ไม่ใช่โทษทีทีนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของผู้ดูแลร่วมตรงนี้นะดูนี้นะครับผู้ดูแลร่วมตอนนี้มาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ดูแลร่วมกับเรา นะครับเขาเป็นผู้ดูแลร่วมทีนี้การให้สิทธิ์ มาดูเรื่องของการให้สิทธิ์นะครับกดดูนะการโอนดูแล โอนสิทธิ์ผู้ดูแลนะครับกดเข้าไป นะครับ เนี่ย คือตรงนี้นะครับจะมีส่วนสำคัญถ้าเกิดว่าเราโอนสิทธิ์นะครับให้เขา จะเป็นแอดมินเห็นไหมเขาจะเป็นแอดมินทันทีนะครับแล้วก็คุณก็จะกลายเป็นผู้ดูแลร่วมซึ่งเราเนี่ยไม่ใช่แอดมินหลักเวลาที่เราจะทำนู่นนี่นั่นเนี่ยจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับถ้าไม่จำเป็นอย่าโอนสิทธิ์การเป็นผู้ดูแลให้ใครเห็นไหมผมก็กดว่าไม่ตกลงนะครับอันนี้คือข้อควรห้ามนะครับว่าตรงนี้ถ้าไม่จำเป็นห้ามโอนให้ใครนะครับห้ามโอนให้ใคร ทีนี้เสร็จแล้วนะครับก็มีผู้ดูแลร่วมเรียบร้อยแล้วมาดูต่อในส่วนของนะครับย้อนออกมาในส่วนของ การจัดการสิทธิ์ การจัดการสิทธิ์นะครับปึ๊บ ทีนี้เนี่ยการจัดการสิทธิ์เนี่ยนะครับก็จะมาอยู่ในหน้าที่ของเราและเราจะต้องไปตั้งค่าว่านะครับอย่างเช่นลบสมาชิกเนี่ยใครทำได้บ้างดูนะครับลบสมาชิก จะเป็นแอดมินหรือผู้ดูแลร่วมอย่างเดียว ก็ได้เห็นไหม นะครับ ก็ได้หรือนะครับแก้ไขการแชทนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีให้เราเลือกเข้ามาดูทั้งหมดเลยเห็นไหมเนี่ยนะครับ บางอย่างเนี่ยเราอาจจะให้แค่ตัวเราเป็นคนจัดการ หรือว่าอะไรเห็นไหมครับเนี่ยดูดีๆนะครับเขียนโน้ต สมมติเขียนโน้ตเราก็จะให้แอดมินเป็นคนเขียนอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่มแชทย่อยให้แอดมินสร้างอย่างเงี้ยนะครับ การโพสต์สำคัญหรือประกาศแอดมินหรือผู้ดูแลเห็นไหมครับเนี่ย เราก็จะใช้ประมาณนี้เห็นไหมอันนี้คือเราตั้งค่าสิทธิ์เอาไว้นะครับซึ่งตั้งค่าสิทธิ์ตรงนี้เสร็จแล้วมันจะมีผลย้อนออกมามันจะมีผลกับการจัดการสิทธิ์ตรงนี้เพราะว่าอะไรครับกดเข้าไปเพราะว่าคนที่เราเชิญเขามาเป็นผู้ดูแลร่วมเนี่ย ก็คือคนเนี้ยเนี่ยนะครับเขาจะมีสิทธิ์ บริหารจัดการตามที่เรา เปิดสิทธิ์ให้เขาใช้งาน โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้น จะได้เข้าใจตรงกันถ้าเพื่อนๆงงนะครับก็ กลับไปย้อนฟังอีกรอบนึงแล้วกันนะครับกลับไปย้อนฟังอีกรอบนึงก็ฟังอีกรอบนึงแล้วกัน โอเคไหมโอเคไหม หรือทวนเอาให้อย่างนี้ก็ได้นะครับง่ายๆเลย การจัดการสมาชิกเนี่ยนะครับ การจัดการสมาชิกเนี่ยเป็นการเปิดสิทธิ์ให้ เชิญ นะครับคนที่เราต้องการเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นผู้ดูแลนะครับ เข้ามาเป็นผู้ดูแลใน Open Chat นะครับแต่ห้ามโอนย้ายสิทธิ์ให้กับคนอื่นเพราะว่านี้คือโอนย้ายสิทธิ์การเป็นแอดมินถ้าโอนไปแล้วเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสเข้ามาหน้านี้ได้นะครับต้องบอกแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมากำหนดสิทธิ์ว่าคนที่เป็นผู้จัดการร่วมเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างแค่นั้นเองนะครับผ่านไปต่อไปนะครับมาดูต่อเรื่องของการจัดการข้อความ นะมีอะไรนะครับมันก็จะมีข้อมูลให้เราดูตรงนี้ได้ นะครับก็เข้ามาแก้ไขข้อมูลนะครับเสร็จแล้วการแก้ไข wallpaper นะครับ wallpaper เข้าไปนะครับก็จะมี wallpaper ที่เราสามารถเข้ามาแก้ไขเพิ่มได้นั่นเองนะครับหรือว่าเราจะใช้บอกว่าใช้เป็นธีมปกติธีมปกติ อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นธีมปกติไอ้สีแดงเมื่อกี้มันก็จะหายไป นะครับเสร็จแล้วผมก็เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราเลือกปุ๊บมันจะออกถูกเด้งออกมานะอันนี้คือ wallpaper เสร็จแล้วมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะครับอันนี้คือก็ทุกอย่างเสร็จสรรพ2อันนี้ห้ามเอาไว้นะครับอย่าเข้ามากดเล่นนะเดี๋ยวมีปัญหาลบประวัติหรืออะไรเงี้ยตรงนี้ทำได้หมดเลย นะครับโอเคทีนี้ต่อมาสิ่งสำคัญก็คือเดี๋ยวเรามาดูตรงคำว่าแชทก่อนมันมีอะไร แชทนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เอาไว้ให้เราบริหารจัดการทำเป็นกลุ่มย่อยนั่นเอง นะครับ ทีนี้มาดูตรงคำว่าบอท นะบอทเนี่ยนะครับเขาจะมีเอาไว้เพื่อให้เราเนี่ยเอาไว้ตั้งค่าครับ spam feature นะครับก็คือ ลบ สแปมพื้นที่นะครับเนื้อหาอนาจารหรือข้อความในห้องเห็นไหมโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือข้อความในห้อง ผมก็จะใช้เนี่ยไอ้ตรงข้อความในห้องเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็จะกดตกลง ได้ทั้ง2อันเห็นไหมต้องมาตั้งค่าถ้ามีผู้จัดการร่วมก็คือ ตั้งค่าตรงนี้เห็นไหมครับ ปึ๊บ นะครับก็อันนี้คือการตั้งค่าการแปลเนาะนะครับ เสร็จแล้ว ก็เป็นไทยเป็นอังกฤษนะครับก็กดเพิ่มไป นะครับเสร็จแล้วย้อนเข้าไปที่บอทอีกครั้งหนึ่ง นะครับทีนี้ต่อมาอีกอันนึงนะครับที่เราจะใช้นะครับก็คือฟีเจอร์นะครับ spam feature นะครับกดเปิดนะครับ ก็ให้แอดมินหรือผู้ช่วยแอดมินนะครับตั้งได้เช่นกัน นะครับ ทีนี้ spam feature เนี่ยข้อดีของมันก็คือ นะครับ เห็นไหมเขาบอกเลยว่าข้อความนะครับลบข้อความแชทที่มีคำ นะครับ ห้ามใช้โดยไม่มีคำอื่น นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำเดียวคำโดดๆอย่างเงี้ยนะครับหรือข้อความแชทที่มีคำห้าม ร่วม อย่างเงี้ยนะครับ ห้ามร่วม ซึ่งแล้วแต่เราเลยนะครับบางทีเนี่ยมีบางคนส่งข้อความยาวๆมาเนี่ยนะครับ เราก๊อปข้อความมาพอเราก๊อปข้อความมานะครับแล้วส่วนใหญ่ผมจะเลือกอันนี้นะครับเหมือนแบบเอามาร่วมอ่ะมีข้อความร่วมอยู่ในนั้นเนี่ยปุ๊บผมไม่ให้ใช้อย่างเช่น ผมกดย้อนออกมานะครับพอเรากดติ๊กตรงนี้นะครับก็กดเพิ่มคำห้ามใช้ แล้วก็ให้กดเพิ่มคำอย่างเช่น กดไม่ใช่กดเพิ่มคำนะครับให้เรากดตรงที่ว่างๆเนี่ยตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีให้เราพิมพ์เห็นไหมเป็น cursor พิมพ์ขึ้นมาอย่างเช่น ตัวแทน สมมติ คำหยาบแล้วกันคำ หยาบ หรือว่าอะไรดีอะ 100% อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเราใส่ปุ๊บพอเราพิมพ์เข้าไปเสร็จปุ๊บเรากดเพิ่มครับ เห็นไหม ต่อไปพอมีอะไรที่ไม่มีคำว่า 100% เนี่ย นะครับ อยู่ในข้อความ มันจะลบหมดเลย มันจะลบทุกข้อความของเราทิ้งหมดเลย นะครับโอเคไหมทีนี้เราก็ไปกดเพิ่มได้อีกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับก็เอาไว้สำหรับ คนที่เข้ามาก่อกวนเรานะครับมีข้อความหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆละค่อยมาตั้งเอาที่หลังนะครับก็คอยดูแล้วกัน ทีนี้จบแล้วก็ผมก็ออกไปให้มันก็จะขึ้นมาเราก็มากดเพิ่มได้อีกนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะตั้งก็คือส่วนใหญ่จะเป็น spam feature นะครับก็คือ หลักๆเลยเวลาเราตั้งค่าบอทเนี่ยนะครับ บอทนะค่าบอทนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ผมจะใช้ตรงนี้ส่วนตัวแปรเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ใช้นะผมขออนุญาตปิดนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้นะผมปิดไป นะครับ ใช้จริงๆคือนี่เลยสแปมข้อความเวลามีคนเข้ามาก่อกวนมาโพสต์ พวกการพนันหรืออะไรเงี้ยนะครับ หรือมาชวนทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยเราก็บอทเลยนะครับพอเข้ามาโพสต์ปุ๊บเขาจะโพสต์ไม่ได้พอเขาโพสต์ไม่ได้พอโดนรายงานบ่อยๆปุ๊บ พอเขาโดนรายงานบ่อยๆเนี่ยบอทมันก็อาจจะทำให้เขาไม่สามารถเข้าใช้ Open Chat ได้เขาก็จะไม่กล้ามาบอทอีกนะครับนะครับโอเคอันนี้คือเรื่องของการบอทนะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าง่ายๆนะครับของ Open Chat เนาะนะครับ Line Open Chat เนี่ยจบแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วทีนี้ประเด็นต่อมาที่ข้อดีของตัว Line Open Chat ก็คือ อย่างนี้นะครับ เราเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะลบนะครับพวกข้อความ ในแชทของเราเนี่ยออกได้เดี๋ยวผมลองกดอันนี้นะว่าผมลบได้ไหมลบนะครับ กดลบปุ๊บกดลบเห็นไหมครับ พอเรากดลบเนี่ย นะฮะมันจะขึ้นมาเลยว่าลบจากแชทของทุกคน หรือเฉพาะแค่เราเท่านั้น ซึ่ง ข้อดีก็คือเวลาเรากดลบเนี่ยนะครับจากแชทของทุกคนข้อความนั้นมันจะถูกลบออกหมดจากทุกคนเลยนะครับถูกลบออกจากทุกคนไปเลย นะครับอันนี้คือข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกก็คือสมมุติว่า เราจะกดสแปม เรากดสแปมรายงานได้ด้วยนะครับกดรายงานกดสแปมอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็กดสแปมไปอะไรไป นะครับนะส่วนการเล่นต่างๆเนี่ยเหมือนกันกับห้อง LINE ทั่วไป นะครับแล้วก็เวลาจะเพิ่มเพื่อนเนี่ยก็เพิ่มเพื่อนได้จากตรงนี้ได้ด้วยนะครับนะก็ ฟีเจอร์อื่นๆทั่วไปได้จากตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้คือ Line Open Chat นะครับก็ อยากให้เพื่อนๆไปลองใช้กันดูแล้วกันเพราะว่าผมเชื่อได้ว่าในยุคนี้ใครๆก็ใช้ Line Open Chat กันเป็นหลักเพราะว่ามันจุปริมาณของคนเนี่ยได้เยอะ นะครับแต่ประเด็นคือข้อเสียเลยนะ เวลาเราโดนสแปมเนี่ยบางทีเราโดนสแปมมันบอกว่าเราเป็นสแปมเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยเราจะโดนสแปมประมาณ1วัน พอครั้งที่2เนี่ย7วัน พอครั้งที่3เนี่ยอาจจะเป็นครึ่งเดือนหรือ1เดือนนะครับอันนั้นคือข้อเสียของการโดนสแปมเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดมินเนี่ยต้องระวังเรื่องของการโดนสแปมนะครับ ถ้าเกิดคุณโดนสแปมบ่อยๆเนี่ยคุณ ไม่ได้เข้ามาเป็นแอดมินเพราะฉะนั้นแอดมินควรมีหลายๆ ID นะครับควรมีหลายๆ ID หลายๆคนอย่ามีคนเดียวไม่งั้นนะครับคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคุณทำอะไรไม่ได้เลยคุณตอบไม่ได้เลยคุณลบคนนึงไม่ได้เลยคนนี้ไม่ได้เลยนะครับ โอเคไหมตั้งแอดมินไว้หลายๆคนนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวจะบ่นว่าเนี่ยใช้ไม่ดีเลยนู่นนี่นั่นเพราะว่าบอทมันจะมีวิธีการตรวจสอบของมันอาจจะมีคำต้องห้ามที่เขาบอทเอาไว้แล้วเราไปใช้ไอ้คำว่าบอทนี่คือมาจาก Line Open Chat นั่นแหละครับเขาตั้งเอาไว้เป็นคำต้องห้าม ถ้าคุณใช้เนี่ยมันถือว่าเป็นการผิดกฎชุมชนอย่างร้ายแรงเขาก็จะแจ้งเตือนเราแล้วเขาก็จะบอท แล้วเราก็จะใช้งานไม่ได้นะครับอันนั้นคือข้อเสียเนาะนะครับก็ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยในเรื่องของการ สร้างนะครับแล้วก็ใช้งาน Line Open Chat ปี 2021 นะครับผมเชื่อได้เลยว่าวิดีโอนี้น่าจะละเอียดและเพื่อนๆน่าจะเอาไปใช้งานกันได้อย่างครบถ้วนนะครับก็ขอให้ทุกคนรวยรวยกับกิจการที่ตัวเองทำนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณเป็นอย่างมาก และเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ